สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของฮานอย เรามีนัดเจอกันทุกวันเนาะค่ะเนาะฮานอยไม่มีวันหยุดราชการเด้อค่ะเด้อเอาชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับมาดามด้วยเด้อค่ะ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ เพราะว่าฮานอยเมื่อวานของเลขมีที่มาเข้าไป 3 รอบเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง ไม่ไปแต่ฮานอยลาวพัฒนาของเขาก็ผ่านเนาะเมื่อวานเนาะ วันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มาจับตามองค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะเราไปดูแนวทางตัวเลขด้วยกันค่ะว่าจะถูกใจ FC ไหมจะชอบจะปังจะผ่านหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณทั้ง FC เนาะค่ะที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขมีที่มาเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องแตกสุดๆเนาะค่ะ ฮานอยเมื่อวานเข้าไป3รอบ ไปรอบกาชาด29ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับ ต่อด้วยรอบพิเศษ22แบบไม่ต้องกลับ แล้วก็ต่อด้วยรอบ VIP 49ตรงๆแบบไม่ต้องกลับถ้าใครเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มาดีใจด้วยเด้อค่ะเด้อ แตกสุดๆไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนาของเขา3งวดติดๆแล้วเมื่อวานของเขาก็เข้าไป ตรงๆเนาะค่ะเนาะ20บนล่างเด้อค่ะ เข้าบนล่างนะคะเมื่อวานเนาะเพราะว่าออกตัวเดียวกันพ่อแม่พี่น้องลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้ถ้าใครเป็นแฟนคลับของ เลขมีที่มา ช่วงนี้ของเขาเดินดีสุดๆถือว่าเป็นดาวในเพื่อนเนาะ ติด5ดาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเลขมีที่มา ในเจ็ดเซียนดัง คันเป็นโรงแรมก็ติด5ดาวโรงแรม5ดาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาเข้าไปติดตามชมได้ถ้าใครเป็นแฟนคลับของเลขลับโอเคของเลขมีที่มาเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณคนดีมีน้ำใจเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันมาให้เลขมีที่มาเนาะ มาดามขออนุญาตบ่เอ่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาดามกะยานช่องปิวเนาะค่ะเนาะ ก็มี FC เข้ามาเตือนหนูเหมือนกันโอ้ยกราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่น่ารักเนาะ มาดามเอ้ยบ่ต้องเอ่ยก็ได้ดอกว่าซั่น ค่าน้ำใจที่ให้ไปแล้วก็คือให้ไปเลยบ่ต้องเอ่ยก็ได้เด้อว่าซั่น เพิ่นก็คิดนำมาดามคือกันเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อ FC คนดีที่เข้าใจเนาะค่ะเนาะอ่ะเราไปดูกันต่อว่าของเลขมีที่มา จะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นแบ่งปันน้ำใจมาให้บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลบ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคนดีมีน้ำใจแบ่งปันมาให้เลขมีที่มาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้นะคะ3งวดติดๆอาทิตย์ที่ผ่านมาเหมาเลยเนาะค่ะเหมาทั้งอาทิตย์เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจบอย่างสวยหรูเลย เมื่อวานนี่วันศุกร์เนาะค่ะเนาะ วันนี้ถ้าใครจะไปฮานอยสายขยันเราไปต่อฮานอยกัน เพราะว่าฮานอยไม่มีวันหยุดราชการ ไปได้ทุกวันเนาะค่ะ ใครอยากไปพักผ่อนไป holiday มาไปกับเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มาให้มารูด4นอยถึง5นอย7กับ9 2ตัว6หาง79 70 71 99 90 91เบิ้ลก็จะเป็น77 3ตัว4หางก็จะมี766 790เอา766พะนะโอดนะ มาดามเลยเอาไปเขียนใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะเป็น799นะคะ อ่ะ3ตัว4หาง799 790 791 771นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะตัวเน้นตัวเจาะ79 70 90 91 3ตัวเน้นหางเดียว799เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มายังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อต่อไปเป็นของ ซองสุวรรณเด้อค่ะ ของซองสุวรรณก็ได้ไป1รอบนะคะรอบ VIP 49 ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด4นอย5กับ7 2ตัว6หาง56 57 58 76 77 78เบิ้ลก็จะเป็น55 77 3ตัว4หางก็จะมี576 577 578 557นะคะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณตัวเน้นตัวเจาะ56 58 76 78เด้อค่ะ3ตัวเน้นหางเดียว576เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของชอเชษชัยก็ได้ไปหนึ่งรอบเด้อค่ะเด้อ ของชอเชษชัยเข้าไปที่ รอบพิเศษ22นะคะชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด4นอย2กับ4 2ตัว6หาง2 3 2 4 2 5 4 6 4 7 4 8เบิ้ลก็จะเป็น2 2 4 4 3ตัว4หางก็จะมี2 4 6 2 4 7 2 4 8 2 2 4นะคะ ตัวเน้นตัวจอ2 3 2 4 4 6 4 8 3ตัวเน้นหางเดียว2 4 6นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของน้องสำลี ของน้องสำลีก็ได้เข้าไปรอบพิเศษรอบ VIP เนาะค่ะเนาะ58ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องสำลี น้องสำลีให้มาวันนี้ รูด4นอยถึง5นอย3กับ2 2ตัว9หาง 3 2 3 0 2 0 6 2 4 2 3 8 3 9 6 3แล้วก็3 3นะคะ3ตัว4หางก็จะมี7 3 2 6 3 0 8 2 0 1 6 2นะคะ ตัวเน้นตัวจอ3 2 3 0 2 0 6 2 4 2 3ตัวเน้นหางเดียว7 3 2เด้อค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ น้องสำลีเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของใคร เป็นของล็อกกิ๊กนะคะ ของล็อกกิ๊กไม่ผ่านเด้อค่ะเมื่อวานเนาะเป็นหยังเนาะเลขล็อกกิ๊กคือบอยางเนาะ ต้องวันนี้ต้องเดินนะวันนี้ต้องเดินนะล็อกกิ๊กนะ ล็อกกิ๊กให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง อ๋อรูด 4 น้อยพ่อแม่พี่น้องสี่ละ <coughs> เว้าแต่ลาวกับฮานอยหลายกะลงทั้งฮานอยทั้งลาวเนาะคันเว้าฮานอยบัดไปลาวเอาขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง รูด4 นอย ถึง5 นอยแล้วกันเนาะ2กับ4 2ตัว6หาง20 21 23 40 41 42เบิ้ลก็จะเป็นเสียง2 4 4 3ตัว4หางก็จะมี240 241 242 424เด้อค่ะตัวเน้นตัวเจาะเสียงบ่ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมีเสียงองเสียงไอแหดข้อออกไปก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย FC บอกว่าหน้าฮ้านครับคักบ่มาดามว่าซั่นว่าเสียงคือบ่มีว่าซั่นคักแน่จักหน่อยอยู่พ่อแม่พี่น้องเทิงแดดเนาะ อาการเป็นหวัดก็ยังบ่หายดีก็ไปตากแดดอีกโอ้ยบ่แม่นธรรมดา อะ แล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะค่ะ20 21 41 42 3ตัวเน้นหางเดียว241เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะต่อไปเป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มไม่ผ่านเนาะค่ะต้องกราบขอโทษขออภัย วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด4 นอย3กับ5 2ตัว6หาง33 34 35 54 55 56 3ตัว4หาง354 355 36 356แล้วก็335เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม ตัวเน้นตัวเจาะ34 35 54 56 3ตัวเน้นหางเดียว354เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้ไม่หลายหางเด้อค่ะ บวก เบิ้ลแล้วก็จะแค่6หางนะคะแคปหน้าจอไปต่อเป็นของใครต่อไปเป็นของมาดามของมาดามกับบ่พานบ่ปังพ่อแม่พี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยแต่ลาวพัฒนาไปแล้วเด้อค่ะเด้อว่าลาวพัฒนาอย่างเดียวเมื่อวานพ่อแม่พี่น้องเข้าทั้งบนและล่างนะคะ เข้าทั้งบนและล่างนะคะใครเป็นแฟนคลับของมาดามรอติดตามชมเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะ หลังจากลงฮานอยก่อนเนาะค่ะวันนี้สายฮานอยเราต้องรีบไปก่อนเนาะ เพราะว่าฮานอยไม่มีวันหยุดนะคะวันนี้ ฮานอยต้อง เอาสปีดก่อนเนาะค่ะเนาะอ่ะถ้าใครจะตามของมาดามฮานอยวันนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยเมื่อวานเนาะไม่ผ่าน วันนี้มาดามให้รูด4นอยถึง5นอย2กับ4 2ตัว6หาง20 21 22 40 41 42เบิ้ลก็จะเป็น44 3ตัว4หาง240 241 242 442เด้อค่ะตัวเน้นตัวเจาะ20 22 40 42เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ มาดามวันนี้เนาะค่ะเนาะ3ตัวเน้นหางเดียว240นะคะ เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้าวของเลขลับนางฟ้าก็ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่เด้อค่ะเด้อ ของเลขลับนางฟ้านะคะเลขลับนางฟ้าให้มารูด4นอยถึง5นอย6กับ8 2ตัว6หาง6 9 6 0 6 1 8 9 8 0 8 1เบิ้ลก็จะเป็น6 6 8 8 3ตัว4หางก็จะมี6 8 9 6 8 0 6 8 1 6 6 8นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ60 61 8 0 8 9 8 1 3ตัว เน้น หางเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง689นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าด้วยค่ะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไป ฮานอยสู่ขู่สู่ก้นเด้อค่ะเด้อ แล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ